เภสัชกรชัยวัฒน์ สิงห์หิรัญนุสรณ์นะครับ
หมายเลขยี่สิบครับผม สวัสดีครับ
ครับ
ตั้งแต่จบเภสัชมา เรียนต่อจนจบแพทย์เฉพาะทาง ไม่เคยรู้สึกเสียใจและเศร้าใจกับวิชาชีพเภสัชกรรมของตัวเองขนาดนี้มาก่อน เพราะอย.อนุมัติให้ขึ้นทะเบียนวัคซีนบางยี่ห้อ ตั้งแต่ยังไม่ผ่านเฟสสาม Clinical Trial โดยไม่ได้พิจารณาถึง Pharmacoeconomic อย่างถี่ถ้วน ทำให้ได้วัคซีนที่มีประสิทธิภาพต่ำแต่ราคาสูง องค์การเภสัชกรรมไม่มีความโปร่งใสเรื่องการจัดหาวัคซีน ดำเนินการล่าช้า ไม่ใช้ความเป็นวิชาชีพมาพิจารณาว่าเรื่องใดด่วน เรื่องใดรอได้ แต่อย่างน้อยผมยังภูมิใจกับสมาคมเภสัชกรอุตสาหกรรม ที่ออกแถลงการณ์เรื่องการแบ่งโดสวัคซีน ตอนนี้สมาคมโรคติดเชื้อและราชวิทยาลัยอายุรแพทย์ ออกประกาศชัดเจนเรื่องวัคซีน และวิชาชีพเภสัชกรรมของเราละครับ ทำอะไรเพื่อประชาชนแล้วบ้าง ถ้าไม่คิดจะทำเพื่อประชาชนตามที่ได้รับการสั่งสอนมา ก็วางมือเถอะครับ ให้เภสัชกรรุ่นใหม่ที่เขารักประชาชนได้ทำหน้าที่แทนเถอะ ในสงครามครั้งนี้เราคือผู้จัดหาอาวุธ แต่เรากลับหาอาวุธที่ด้อยค่า ส่งให้กับนักรบของเรา มันควรแล้วหรือครับ จากความเห็นข้างต้นใน Facebook นะครับ ซึ่งแชร์กันอยู่ในสื่อโซเชียลนะครับ ท่านมีความคิดเห็นและมีแนวทางดำเนินการอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ
พี่รจพรเนี่ยก็ทำเรื่องวัคซีนนะครับเราก็ตอบได้นะครับแล้วเราก็มีการตลาดเรามีทีมงานการตลาดที่สามารถที่จะมานำเสนอให้เห็นถึงความหลากหลายในมุมมองนะครับ แล้วเราก็มีนโยบายที่จะมีเรื่องของ การทำเรื่องของ social trust ในเรื่องของการที่ทำให้ สังคมยอมรับนะครับเข้าใจเราว่าเรามีบทบาทอย่างไรเราพูดถึงเรื่องอินฟลูเอนเซอร์เราพูดถึงเรื่องของ การที่จะมี ช่องทางแพลตฟอร์มใหม่ๆที่จะมาทำความเข้าใจให้กับ สังคมนะครับว่าสังคมเนี่ยจะรับรู้พวกเราได้ยังไงวิชาชีพพวกเราจะเข้าใจบทบาทสภาได้อย่างไร ซึ่งผมเชื่อว่าสิ่งที่พี่กิติตอบไปเมื่อกี้เนี่ยคือเป็นหน้าที่เราต้องสร้างแพลตฟอร์มต้องสร้างรูปแบบใหม่ๆต้องทำให้เข้าถึงทุก บุคลากรทางด้านเภสัชและเข้าใจจริงๆว่าบทบาทมันคืออะไรอะไรคือเป็นเรื่องบริหารอะไรมันเป็นเรื่องของการทำหน้าที่ของสภาเภสัชกรรมนะครับผมคิดว่าจริงๆนโยบายของเรามีความชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Great Social Trust เรื่อง Great Pharmacist และ Great ทุกทุกอันทั้งสี่ Great เนี่ยของเราเนี่ยมีครบทุกเรื่องนะครับ ก็คิดว่าน่าจะตอบคำถามเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ